สวัสดีค่ะทุกคนลาล่านะคะ วันนี้special นิดนึงนะคะเผอิญลาล่าพาลูกค้าค่ะมาดูบ้านนะคะของToll Brothers นะคะ Luxury Home Builder นะคะที่เมือง Irvine นะคะ อันนี้เป็นหมู่บ้านใหม่นะคะ เป็น New Community นะคะ Neighborhood นี้นะคะเราเรียกว่า Great Park Neighborhood นะคะก็อยู่ที่เมือง Irvine นะคะ แล้วก็อย่างที่เรารู้กันว่า Toll Brothers เนี่ยจะมีชื่อเสียงมาก ๆ ในการสร้างบ้าน Luxury Design นะคะแบบคือเข้าไปใน property เนี่ย โอเค ตามนี้เลยเราจะเห็นถึงความอลังการ ความหรูหรา คุณภาพนะคะ Quality ของ Material ต่างๆเนี่ยคือเกรด A นะคะ AAA นะคะ แล้วก็ Neighborhood ก็เป็น Good Neighborhood นะคะ ซึ่งNeighborhood นี้ค่ะ Great Park Neighborhood นะคะของ Toll Brothers โครงการนี้เนี่ยก็คือจะสร้างบ้านนะคะราคาที่ 3 ล้านเหรียญขึ้นไปนะคะ ก็จะเป็นบ้านไซส์ใหญ่เหมาะสำหรับ Big Family มาก ๆ เลยนะคะ ก็จะอยู่ที่แบบประมาณ 5 5ถึง6 bedrooms นะคะ แล้วก็ 5 full bathrooms นะคะ ก็อันนี้ลาล่าจะพาทัวร์ให้ทั่วเลยนะคะ ก็จะเน้นภาพแล้วกัน เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าToll Brothers เนี่ย คุณภาพของ material ที่เขาใช้เนี่ยคือหรูหรามาก ๆ แล้วก็ใช้เกรดดีนะคะ แล้วก็ข้อดีของการซื้อบ้านใหม่นะคะ ก็คือเราไม่ต้องมาเครียดเรื่องของว่าเออบ้านมันจะมีปัญหาไหม ต้องมาซ่อมไหม ต้องมาปรับปรุง renovate ไหมนะคะ เพราะว่า เราได้ของใหม่ และ Toll Brothers ค่ะจะเน้นในเรื่องของคุณภาพนะคะ แล้วก็การใช้งานได้จริงนะคะ แล้วก็ใช้พื้นที่ได้เต็มที่อะค่ะ รวมถึงคุณภาพของ Material ต่างๆนะคะ ความหรูหราก็คืออย่างที่เราเห็นนะคะ คือในเรื่องของความทันสมัย คือเราต้องยอมรับเลยในความเป็นหนึ่งจริงของ Toll Brothers นะคะ ก็ 2 โมเดลนี้นะคะก็คือเปิดให้ชมแล้วนะคะก็ แต่อีกโครงการหนึ่งที่เดี๋ยวลาล่าจะพาไปนะคะก็คือยังสร้างไม่เสร็จนะคะ แต่ด้วยความว่าลูกค้าของลาล่าเนี่ยเขาอยากจะชม เนื่องจากว่าจะได้แบบ make decision ได้ว่าโอเคเนี่ยอยากจะได้โมเดลไหนนะคะ แต่ละโมเดลก็จะคล้ายๆกัน แต่ก็จะมี layout ที่แตกต่างกันนะคะ ซึ่งการดีไซน์ก็จะแตกต่างกันด้วยเหมือนกัน รวมถึง location ของแต่ละโมเดลก็แตกต่างกันนะคะ ซึ่งวันนี้ก็เลยเรียกว่าพาทัวร์จัดเต็มนะคะ แต่ลาล่าอย่างที่ลาบอกคือลาล่าจะเน้นภาพนะคะ เน้นไม่ต้องอธิบายเยอะ Toll Brothers คือเขาเจ๋งอยู่แล้วนะคะ ในเรื่องของคุณภาพและความ luxury ตามภาพนี้เลยนะคะ โครงการของ Toll Brothers ค่ะมีหลาย location มาก ๆ นะคะ แล้วก็บาง บาง area ก็คือใกล้กับ Downtown LA ด้วยเหมือนกันนะคะ สิ่งที่ลาล่าชอบก็คือไม่ว่าเขาจะสร้างไซส์ไหนนะคะ under 2 million หรือว่า over 3 million เนี่ยก็คือยังมีความเป็น Toll Brothers ก็คือ luxury แล้วก็ modern เหมือนกันนะคะ แต่ว่าโครงการนี้อะค่ะ Great Park Neighborhood เนี่ย size นะคะ living area เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 3,500 square feet ขึ้นไปนะคะ แล้วก็แต่ว่า lot size เนี่ยจะไม่ใหญ่มากนะคะ ก็คือจะมี backyard นิดหน่อยนะคะ ที่ให้เราสามารถ entertain หรือว่านั่งชิลๆได้นะคะ แต่ว่าข้างในเนี่ยก็คืออยู่ในบ้านก็คือ happy แล้วอะค่ะ ก็คือตามที่วิดีโอที่ลาล่าโชว์เลยนะคะ อย่างอันนี้อะค่ะ เขาก็จะเน้น High Ceiling นะคะ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นดีไซน์ที่ลาล่าชอบมากๆนะ คะ
One here, one downstairs.
ก็เดี๋ยวลาล่าจะพาไปดูโครงการโมเดลที่ 3 นะคะ ซึ่งเป็นโมเดลที่แพงที่สุดนะคะ ประมาณ 3 point น่าจะอยู่ที่ประมาณ 3.5 million dollar นะคะ ซึ่งก็ยังสร้างไม่เสร็จแต่ว่าทางลาล่าเนี่ยก็คืออยากพาลูกค้าไปดูเขาเรียกว่า layout นะคะของ property model นี้นะคะ ซึ่งก็แน่นอนค่ะมีความหรูหรา high ceiling เหมือนกันนะคะ ส่วนรายละเอียดนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะก็ให้ติดต่อลาล่ามาที่ 323-540-3271 นะคะ แล้วเดี๋ยวลาล่าจะนัดทาง agent พาทัวร์นะคะ ลาล่าจะบอกว่าโครงการนี้นะคะไม่มีเยอะนะคะ แล้วก็มีทั้งแบบที่ว่า ready to move in นะคะ หรืออาจจะต้องรอประมาณกลางปีนะคะ หรือรอสิ้นปีนะคะ ดังนั้นถ้าใครสนใจนะคะ ให้ติดต่อลาล่ามาเลยนะคะที่ 323-540-3271 นะคะ แล้วเดี๋ยวลาล่า take care the whole process ให้ค่ะ สวัสดีค่ะ